มะนิลาดินแดนแห่งแมวไม่เกินจริงเลยทุกคน สวัสดีครับ ทุกคนมิกไปมะนิลามาสามวันสองคืนเดี๋ยวจะบอกว่าแมวเยอะมาก อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มีถ่ายมานะครับผมนี่ขนาดแค่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวปาไปละเจ็ดแปดตัวเก้าตัวนะครับผมรวมถึงเดินระหว่างทางท่องเที่ยวนะครับในตัวเมืองมะนิลา ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนนะคะทุกคนเจอแมวทุกจุดจริงๆ อย่างที่เขาลือกันเลยว่ามะนิลาเป็นดินแดนแห่งแมวจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเดินไปข้างถนน อยู่ตามซอกซอย ตามสวนสาธารณะ หรือตามร้านค้าต่างๆ จะสามารถพบแมวได้ทุกที่ อย่างเช่นตอนนี้นั่งรถอยู่ดีก็อยู่ตามกำแพง อยู่ตามพื้น อยู่ตามบันได และทุกตัวคือมีทั้งทุกสีทุกแบบทุกสไตล์นั่งแบบอยู่ตามริมทางอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ก็เราก็ได้แค่ดูนะครับ เราก็ไม่กล้าให้อาหาร เพราะว่าเราส่วนใหญ่เป็นน้องแมวจรนะคะทุกคนและทุกตัวบางตัวก็อ้วนตุ๊บบางตัวก็ผอมแห้ง คือใครชอบแมวเหมือนมิกเนี่ยบอกเลยว่าจะต้องหยุดถ่ายแทบทุกจุดเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มิกถ่ายมานะครับทุกคนใครไปมะนิลาลองไปแวะถ่ายรูปกับน้องได้นะครับผม